ขึ้นมาพระธาตุดอยคำแล้ว เห็นวิวเชียงใหม่ไหม วิวเชียงใหม่อยู่ตรงโน้น ตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ตรงโน้น บ้านประส้มอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็พืชสวนโลก มาโครงการหลวงดอยคำค่ะ อันนี้อะไรนี่ซูกินี่ เก้าสิบบาท สามโลเก้าสิบบาทซูกินี่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เกรป กูดเบอรี่กูดเบอรี่หกสิบห้าบาทสามร้อยกรัมนะคะเพื่อน อะโวคาโดอะโวคาโด กี่บาทไม่เห็นมีราคาเลย ราคาอยู่ตรงไหน อะโวคาโดโครงการหลวงดอยคำนะคะ มีอยู่สามลูก อันนี้อะไรเนี่ย ฟักทองสีขาวห้ากิโลหนึ่งร้อยบาท อันนี้ ฟักทองญี่ปุ่นร้อยสามสิบบาทห้ากิโลเหมือนกันนะเพื่อน มันนะเนี่ยอร่อย เอาอะไรดีเด็กๆจะจุ่มจะจิ้มจะจิ้มจะจุ่มไหมอ่ะ ผักอ่ะเอาผักอะไรไหมไปไป ลวกตอบเมื่อคืน ฮะ ไปเลือกเอาเลย
จะลวก จะกินคนนี้เหรอ
ในวันนี้ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่า ผักสลัดนะเอาไปกินที่กินกับไอ้จุ่มเออจุ่มจุ่ม <laughs> จุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม เลือกเอาชอบอันไหนมันฝั่งโน้นเขามีอ่ะ เด็กๆเขาจะกินกันผักสดถูกๆมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้สลัดอันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยใส่ไหมเนี่ยเลือกเอาเลือกเอาเลย โอ้ต้นหอมญี่ปุ่น ต้นหอมญี่ปุ่นกี่บาทแปดสิบบาทสองกิโลเพื่อนๆ อืมสดมากเลย อันนี้ผักสลัด อันนี้เก้าสิบห้าบาทเมลอน พริกเขียวพริกแดง อันนี้ก็พริกพริกอันนี้ก็อร่อย กะหล่ำปีแล้วค่ะถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พาดูสลัด ผักสลัดผักสลัด เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบบาทหืมถูก อันนี้ร้อยหนึ่งใคร ใคร ใครนี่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  อันนี้อร่อยเนี่ย เนี่ยอันนี้อร่อย เนี่ย อันนี้อร่อยนะ
อืม
เนี่ยอร่อย กินกับ
เมื่อกี้คอสมันฝากใช่ไหม
กับน้ำพริกก็อร่อยแล้วกินลวกก็อร่อยฮะ
อันนี้หรือว่าเอาสลัดครับเอาทั้งสองบาท
ก็แล้วแต่เอาสองอย่างก็ได้
สองอย่างเลย
พริกนี่เคยกินไหมพริกเนี่ย
เออแต่ว่าไข่มันเห็นใหญ่
ใช่
ตอนแรกว่าจะทำบาร์บีคิวกินกัน
เอาไหมอ่ะมันมีพริกเขียวพริกแดงอยู่เอาไหมอ่ะ
ผมว่าต้องไปซื้อตลาดดีกว่าซื้อแมคโคร
แมคโครของมันไม่สดนะลูก
หรอ
แล้วมันก็แพงด้วยอันนี้มันเหลือแล้วก็กลับเอาลงในกรุงเทพได้ไง
มันจะไม่เสียใช่ไหม
ไม่เสียหรอก ก็มีซูกินี่พริก ต้นหอมญี่ปุ่น จะทำบาร์บีคิวอ่ะ
ว่าจะทำ
เนี่ยต้นหอมญี่ปุ่น
ทำนะบาร์บีคิว
ว่าเรากินเป็นหมูกระทะ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันเหรอ ถ้าไม่กลัวฟันด่านะ แม่อยากได้อันเนี้ย เอาลงเทพอ่ะ
คือลูกอะไรวะ
มันเป็นฟักทองไง
เอาเหรอ
ใช่เหนียวมันอร่อยมาก เนี่ย อันนี้ฟักทองนะ
เอาไหมเหรอ
ถ้าถ้าฟันด่าแม่ทำไงอ่ะ
ไม่ได้
เอาถุงนึงมา จะเอาสีเหลืองหรือสีเอาสีนี้หรือว่าสีนี้
สีนี่เหรอ
มันมันเหมือนกัน มันจะรสชาติเหมือนมันเลย
อืม
เหนียวมากเลย อร่อยด้วย
นี่มันสามลูก
อันนี้ก็ได้ โอเค
เจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวใคร มีเจ้าหนึ่งไหม
ซื้อได้ป่ะครับหรือว่าเขายังไง
เออ ฮะ
ซื้อเลยก็ได้ถ้าถ้ามันบ่มีละ
ซื้อดอกหน่อยเจ้า กันตะใดเนี่ย มาตะใดเจ้า
มัดละ
เอาซีเพราะว่าให้ไปใหญ่ใหญ่น้ำ ดอก เอาสี่มัดเจ้า แล้วพวงมาลัยมีสองพวงก็ยากอะ เอาพวงมาลัยแห่งสองพวงเจ้า พี่เขาเอาขนมเอาขนมอย่างไว้บ่อย
ขนมสั้นจังสี่ก็ได้ครับ
ไหวปังไงมันยัง ขนมสั่นเนาะ
ครับเอาขนมสั้นขนมยังก็ได้
เอาเสือกใคร ไหวทองน้ำให้เลือกเลือกเอา กล่องก็ได้เจ้า
นะครับ เก้าเก้าบาท
ใครไปกอยนึ่งก็มีพี่
อืมเอาขนมไปไหว้พ่อขนม
เห็นไหมกอยนึ่งอ่ะ
หกสองห้า
ถ้วยฟูด้วยสิ
ขนมไทยฟูด้วยค่ะ
ขนมชั้นขนมชั้นฟูอ่ะ
เออ
ชั้นอยู่นู่น
ได้แล้วฉัน
จะได้เฟื่องฟู
ครับผม เอาอย่างนี้
จะไปไหว้ไงจะไปไหว้
อะไรว่าอย่างนี้เจ้าแล้วหมุนชั้นแล้วลูก
ได้ละขนมชั้นได้
ห้าสิบบาทลูกจ๋า